สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในหนุกหนานงานอสมนะครับ กับผมแม็กธนพัฒน์นะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ รายงานอสม1กันอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับนะครับรายงานอสม1นะครับ ตอนนี้ ผมคิดว่าพี่น้องอสมของเราน่าจะได้เริ่มทำกันหลายๆคนแล้วนะครับเนาะเพราะวันนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะ บางคนก็ทำไปก่อนตั้งแต่วันที่ 18 19 แล้วอย่างผมก็เริ่มทำไปเมื่อวันที่ 18 เนาะเพราะว่า วันนี้ครับของผมต้องส่งภายในวันนี้นะครับ ส่วนคนอื่นๆต้องส่งภายในวันที่ 25ก็เริ่มทำวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้นะครับวันมะรืนก็ได้แล้วแต่นะครับสำหรับนะครับ การทำรายงานอสม1ของอสมเราหลายๆคนเนาะผมมั่นใจว่าทุกๆพื้นที่ ยังจะต้องทำ แบบเป็นกระดาษอยู่นะครับเนาะแบบเป็นกระดาษอยู่ โดยที่ทำควบคู่กันไปกับในแอป Smart อสมถึงการ รับรองผลงานนะครับ ทางรพสต จะไม่ใช่คนรับรองแล้วนะครับ แต่ก็ยังให้ส่ง เป็นแบบ กระดาษอยู่นะครับเนาะควบคู่กันไปกับทางของที่เราส่งทางออนไลน์นะครับ ทาง Smart อสมนี่แหละที่สสอต้องเป็นคนรับรองให้เรานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ สำหรับ นะครับ ของทาง ผมนะครับว่าในรูปแบบกระดาษเนี่ย มันเป็นลักษณะยังไง เหมือนกับที่พี่น้องอสม ใช้อยู่หรือว่าได้ทำอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเห็นของ รุ่นพี่อสมนะครับ คนหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีนะครับรุ่นพี่ของผมนะที่จังหวัดลพบุรี ในรูปแบบนะครับ แผ่นกระดาษของเขาเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกันกับของผมที่ใช้แต่หัวข้อ 9 ข้อน่ะ หัวข้อรายงาน 9 ข้อ เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ รูปแบบที่เขา ทำออกมานะครับ มันจะเป็นไม่เหมือนกันนะครับ ของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับแบบนี้นะแบบที่ผมขึ้นให้ดูอยู่นะครับ ของเขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูของผมกันนะครับว่า มันเป็นยังไงอ่ะ สำหรับของผมนะครับ ของผม ไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องอสมนะครับหลายๆพื้นที่จะเป็นของเหมือนของผมหรือเปล่านะของผมจะทำเป็นรูปเล่มแบบนี้ออกมานะครับ อันนี้คือใช้ทั้งปีนะครับ ใช้ทั้งปีก็คือจะเริ่มต้นใช้ก็ เดือนตุลานะครับ จะเปลี่ยนทุกๆปีงบประมาณนะครับเนาะทุกปีงบประมาณ เดือนตุลาเริ่มต้นปีงบประมาณก็ จะใช้อันนี้เป็นเล่มแรกนะครับรายงานเดือนแรกนะครับ ก็จะ รันถัดมาเลยยันเดือนกันยานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเล่มอีกรอบนะครับจะเป็นรูปเล่มแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปเล่มเหมือนเล่มสมุดนะครับ แล้วก็ นะครับ หน้าแรกๆก็จะเป็นอย่างพวก ข้อมูลนะครับข้อมูลเรา ข้อมูลที่เราไปอบรมมาอะไรเงี้ยครับให้ได้ใส่ลงไปนะครับอย่างข้อแรกตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ตัวเจ้าบ้านนะครับ หรือว่า ผู้สูงอายุนะครับที่มีโรคเรื้อรังนะครับ เป็นโรคประจำตัวโรคไม่ติดต่อพวกความดันเบาหวานอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ จะมีอะไรอีกนะผู้สูงอายุเนี่ยครับเกิน60 ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีรายชื่ออยู่นะครับ ผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับผู้หญิงที่คลอดอะไรก็จะมีข้อมูลอย่างนี้นะครับถ้ามีนะครับผู้พิการอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีให้เขียนลงไปในนี้หมดเลยนะครับนะประมาณนี้แล้วก็หน้าต่อมาก็จะเป็นหัวข้อนะครับ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ ของอสมเรานะครับ ที่จะ ต้องได้ทำ ใน ที่มันต้องคาบเกี่ยวนะครับมันจะมี 47 นะครับหัวข้อนะครับมันจะมีประมาณ47หัวข้อไม่รู้ว่าของเพื่อนๆอสมนะครับคนอื่นๆจะมีแบบนี้ไหมนะที่ขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยสองหน้ากระดาษ นะครับของผมนะครับนี่นะแบบนี้นะมี47หัวข้อที่เราจะต้องทำแหละในกิจกรรมเนี่ยคือในเดือนหนึ่งนะครับเราทำกิจกรรมอย่างน้อย4ครั้ง นะครับเราทำกิจกรรมอย่างน้อย4ครั้งเนี่ย เราเลือกจากตรงเนี้ย ไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแต่ อันเนี้ย46 47กิจกรรม แล้วทำไมที่เราลงนะครับเราลงใน รายงานทำไมเป็นแค่9หัวข้อทำไมมันเยอะจังมันตรงกันไหมมันตรงกันนะครับคือมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับทั้ง47หัวข้อนี่นะผมว่า บางคนถ้าเป็นเล่มกระดาษใบเดียวนี่ผมว่าอาจจะไม่รู้อาจจะไม่เคยเห็นนะครับอันนี้คือของผมมันมาเป็นรูปเล่มแบบนี้แหละคือเขาทำให้เป็นแบบนี้เลยเป็นรูปเล่มแล้วก็ กำหนดหัวข้อขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ อย่างมีการเนี่ยครับสำรวจ การเกิดการตายให้เข้าแยกออก อันนี้ก็มีนะครับ เยี่ยมให้คำแนะนำผู้หญิงรายใหม่ผู้หญิงตั้งครรภ์รายใหม่อันนี้ใน ข้อรายงานก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้ก็บอกกัน ก็มีนะครับนี่อย่างสำรวจลูกน้ำยุงลายเห็นไหมในข้อรายงานก็มีอยู่นะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับ มีอะไรอีกอะที่ในสมุดรายงานไม่มี ทีนี้ครับ สำรวจสุขาภิบาลครัวเรือนนะครับ ใน ข้อรายงานทั้ง9ข้อไม่มีเขียนกำหนดตรงนี้มาให้ใช่ไหมครับแต่เราก็ทำและมันครอบคลุมกับหัวข้อ9ข้อตรงไหนเราก็เข้าลงไปใส่นะครับอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยชั่งน้ำหนักเด็ก 0-6 ปีนะครับอันนั้นเราไม่มีนะครับ ควบคุมโรคติดต่อพ่นหมอกควันอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นจะไม่มีเนาะเนี่ยครับ คัดกรองวัณโรคอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีในหัวข้อทั้ง7 47ทั้งหัวข้อนะครับอย่างพ่นหมอกควันกับ คัดกรองวัณโรคเนี่ยมันไม่ได้ทำทุกเดือนอยู่แล้วเนาะมันก็ถ้าช่วงไหนเราทำเราก็เอาลงไปในกิจกรรมได้นะครับ ต่อมานะครับถัดมาก็จะเป็น หน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้ คือหน้าเปล่าๆนี่ให้ทำอะไรครับให้เราเขียนกิจกรรมในแต่ละเดือนนะครับแบบนี้ครับ เราไปทำอะไรมาวันไหนนะครับ จะต้องเขียนอธิบายนะครับ ต้องเขียนอธิบายลงไปไม่รู้ว่าของ ที่อื่นๆของพี่น้องอสมเรามีแบบผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีผมหรือเปล่าแต่สำหรับของผมนะครับบางคน ก็มีเขียนบรรทัดเดียวก็มีนะบางคนเขียนวันที่นี้ไปสำรวจน้อยหนึ่งลายวันที่นี้ไปวัดความดันวันที่นี้ไปประชุมตรงนี้วันที่นี้ไปอบรมตรงนี้นะครับ บางคนก็สั้นเกินไปนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยให้อธิบายยาวๆมาเลย 3-4 บรรทัดได้หมดนะครับให้เรารู้ให้เขาอ่านแล้วเขารู้ว่าอ๋อเราไปทำงานตรงนี้จริงนะครับอะไรประมาณเนี้ย นะครับหน้านี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จจากตรงนี้ก็คือ เป็นของ หน้ารายงาน นะครับอสม1เนี่ยนะครับอสม1ถึง9ข้อนะครับอสม1ถึง9ข้อ ของ ที่ กระทรวงสาธารณสุขออกมาล่าสุดนะครับที่ว่า ใครที่ไม่ได้ส่งใน สมาร์ทอสมใช่ไหมครับเนาะเขาจะทำมาเป็นหน้าเดียว9ข้อ และให้ทำให้ เราทำส่งใช่ไหมให้เราทำส่งนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ แบบนี้นะครับ หน้าแรกของผมก็จะมีถึงข้อ6นะครับถึง รายชื่อผู้ที่ลงนามสูบบุหรี่นะครับถึงข้อ6นะครับ แล้วก็หน้าที่2ก็จะเป็นข้อ7ถึงข้อ9นะครับก็จะแยกหน้ากันเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าที่อื่น จะ9ข้อจะเป็นหน้าเดียวหรือว่าจะเป็นแยกหน้าเหมือนของผมอันนี้ นะครับ ส่วนนะครับส่วนเดี๋ยวดูต่อมานะครับอันนี้ของเดือนแรกนะอย่างเงี้ยเริ่มต้นเดือนแรกนะครับเดือนแรกก็จะเป็นเดือนตุลาคมนะครับ ส่วนต่อมานะครับ พอจาก พ้นจากรายงานอสม1นะครับ ก็จะเป็น ช่องสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับหัวข้อก็ตามที่ ใน Smart อสมเลยนะครับ ภายนอกบ้านภายในบ้านนะครับแต่ก่อนนี้ การสำรวจนะครับภาชนะจะไม่เหมือนกันจะไม่เหมือนกับใน ของ Smart อสมนะครับมันจะแตกต่างกันแต่ว่า <laughs> คือเขาจะเอา จับในที่พื้นที่แหละอย่างที่ผมบอกอะอย่างที่ผมเคยบอกว่า ใน Smart อสมนะครับ แจกันมันอยู่ในบ้านนะครับแต่ ของผมเนี่ย เขามีแจกันอยู่แต่ภายนอกบ้านนะครับ มันจะมีอยู่แจกันอยู่ในตามศาลเจ้าที่นะครับศาลพระภูมิต่างๆนะครับ คือมันจะมีแจกันอยู่ในนั้น ภายในบ้านนะครับ ทางผมนี่นะทางโซนของผมเนี่ยเขาจะไม่มีแจกันนะครับ แต่อันเนี้ยที่ในรายงานในสมาร์ทอสมมันจะมีแจกันนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อก่อนจะไม่เหมือนอย่างนี้นะจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือปรับให้มันเหมือนกับของในสมาร์ทอสมนะครับ เวลาอสมคัดกรองจะได้ใส่ได้ถูกต้องนะครับอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปน่าจะเป็น สุดท้ายละ นะครับ ในเล่มรายงานอันนี้นะ ก็คือ นะครับ การสำรวจนะครับ การเข้าไป วัดความดันนะครับ คัดกรองวัดความดันในแต่ละบ้านนะครับ อันนี้เขาก็ ในแต่ละบ้านนะเขาไม่ได้บังคับมานะครับว่า ในเดือนหนึ่งจะต้องเข้าทุกบ้านไหมนะครับ หรือว่า จะแยกบ้านเข้าอะไรประมาณนี้เขาไม่ได้บังคับนะครับ แต่ ของผมจะเข้าไปทีละหลัง นะครับ เดือนละหลังเข้าไปเดือนละหลัง เดือนละหลัง เดือนละหลัง เดือนละหลังนะครับ จะไม่เข้าไปทุกหลังนะครับ เข้าไปแค่ หลังเดียวต่อเดือนนะครับ อย่าง เดือนนี้ผมวัด ความดันในครอบครัวผมแล้วนะครับ ผมก็ลงของเดือนนี้เดือนต่อไปผมก็จะไปบ้านหลังนี้ที่ดูแล เดือนต่อไปผมก็จะไปผมก็จะวนบ้านกันไปแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับใครว่าจะทำยังไงนะครับ บางคนก็ ลงเข้าทุกหลังแต่ วัด คนเดียวนะครับ ของบ้านหลังนั้นก็มีนะครับ ก็มีอยู่ ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ก็มีแต่จริง ๆ ควรจะ วัดทุกคนภายในบ้านนะครับเนาะ ผม คือที่ผมไปบ้านละหลังเพราะว่าผมวัดทุกคนภายในบ้านนะครับ ถ้าเข้าไปทุกหลังแล้ว วัด แค่คนเดียว มันก็ บางคนก็เริ่มมีกลุ่มเสี่ยงนะครับ อาการเสี่ยงมันก็ไม่รู้เนาะ มันก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องลักษณะนี้มีใครนะครับ ทำเหมือนผมหรือเปล่าพี่น้องอสมของเรานะครับ มีทำแบบนี้ไหมหรือว่ามีมาแค่ รายงานอสม1กับรายงานลูกน้ำยุงลาย หรือว่ามีแค่รายงานอสม1อันนี้ถ้าใครเป็นแบบไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าการทำรายงานในแบบ สมุดหรือว่ารูปเล่มเหมือนของผมแบบเนี้ย ใครทำแบบไหนกันบ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมของเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ กดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ว่า เราจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะว่าในแต่ละพื้นที่ในการทำรายงานนอกจากในสมาอสมแล้ว ในการทำรายงานในรูปแบบกระดาษหรือรูปเล่ม เป็นลักษณะยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครกดไลค์แล้วแชร์แล้ว และยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนนะครับ การบอกปัญหาการแก้ปัญหานะครับ พี่น้องอสมของเราจะได้รู้เป็นคนแรกนะครับ จะได้เห็นก่อนเวลามีปัญหา จะได้ทำได้ จะได้แก้ได้ ได้รู้ปัญหาก่อนใครนะครับ และที่สำคัญที่สุดก่อนจากหมวกนะครับ ยังเหลืออยู่3ใบนะครับ เหลือสีน้ำเงิน2สีเทาอีก1นะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ID Line ไปให้แล้วเรามาคุยกันว่าราคาเท่าไหร่ส่งยังไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ